สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จัดให้ลูกค้าขาใครหารถเก๋งงวดเบาๆนะคะ อยากได้5ประตูนะวันนี้จัดให้นะคะ Suzuki Swift ลูกค้าขา 1.2 GL คันนี้ปี 17 ลูกค้าขารถไมล์ 60,000 กิโลเองนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถเก๋งผ่อนถูกขับง่ายขับสบายนะคะวันนี้ไว้จัดให้สวิฟเลยนะคะขายอยู่ที่ 259,000 บาทงวดตลอดสัญญา 4,800 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวดูตัวรถเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าจ๋าตัวรถสีแดงนะคะกระจังหน้านะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยตาไฟใสๆแต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมใส่แม็กมาให้1ชุดนะเป็นแม็กเวลนะจ๊ะพี่จ๋า คันนี้นะคะ ยางก็จะเป็นขอบ 15 นะจ๊ะนี่รถเก๋งนะคะ ขนาดเล็กนะคะมินิมินิน่ารัก มีคิ้วกันสาดได้ครบ 4 มุมเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เปิดมาเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้ตัวรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ปุ่ม push start ไมล์ 60,000 เท่านั้นนะ ฟังก์ชันวิทยุนะคะคันนี้นะคะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแอร์แบ็ก2ลูก คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายเป็นเบรกมือนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลย ไอ้ยามาที่รถ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างๆนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเบาะผ้ารอบคันนะ บอดี้รถนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะคันนี้นะรถเพิ่งเข้าใหม่มา เมื่อวานเย็นนี้ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ ด้านหลังท้ายก็จะเปิดได้นะคะ เบาะก็สามารถพับลงได้นะลูกค้านะดึงตรงนี้นะคะ ก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ดึงลงได้หมดเลย ก็รถนะคะไม่มีประวัตินะคะ ติดแก๊สมาลูกค้าจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังไม่มีนะคันนี้นะคะ นี่ ค่ะแผ่นเพจลูกค้าขาแล้วก็น็อตซอกเดิมๆนะคันนี้นะ เป็นปุ่ม push start กุญแจ keyless นะคะพี่จ๋าปะเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้าง น็อตนะคะเดิมๆลูกค้าขา แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วระบบเบรก ABS นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันนะก็สำหรับใครนะคะ มองหาลูกค้าขาอยากได้นะคะคันนี้นะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนค่ะ